ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่เดียว
นี่ไงครับ Orange Bolivia ครับ Super Lemon หน้าตาทรงเขาจะเหมือนเลมอนนะครับ lemon tetra ที่เป็นแบบตัวใสๆครีบเหลืองๆดำๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวของโบลิเวีย สีส้มเป็นปลาเพาะนะครับ ตัวนี้คือตัวเก่าที่ผมเลี้ยงไว้ หน้าตาจะคล้ายๆกับ Red Cherry แต่ว่าหุ่นเขาจะดูใหญ่กว่านะครับ แล้วจะแดงแต่ครีบนะครับ ส่วนตัวจะออกสีเหลืองๆ เนี่ยเดี๋ยวตัวพวกนี้กำลังจะขึ้นแล้วนะ ตัวพวกนี้นี่เริ่มมาแล้วนะ นี่มีตัวที่กำลังจะมาแล้วนี่ มาแล้วเริ่มมาแล้วนี่เห็นไหม
เออ
เป็นปลาที่ค่อนข้างอันนี้นะครับ รักสงบนะ ก็คือไม่ค่อยไล่เลี้ยงกับกุ้งก็อาจจะมีกินลูกกุ้งบ้างแต่ไม่ถึงกับไล่มากนะครับ เป็นปลาที่ค่อนข้างโอเคอยู่ ไม่เกเรนะครับ แล้วก็สีสวยนะครับ ถ้าใครที่แบบถ้ามี Red Cherry ก็จะแดงล้วนๆนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแดงแบบอ่อนลงมาสักเลเวลหนึ่งครับ step หนึ่งนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับ เป็นปลาเขาเรียกว่ากลุ่มปลาเอาไว้เลี้ยงเป็น mate นะครับ หรือจะเลี้ยงรวมหมดก็ได้นะ แต่ว่าบางคนจะชอบปลา mate จะชอบเป็นตัวยาวๆเยอะๆนิดนึงครับ
มันตาแดงด้วยเหรอ
ใช่ แต่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดเลยไง